เคยจะสิบ่ ฮะเฮีย วันนี้ได้เลิกอัดจระบีค่ะ
เจ้าบาท นี่นะ ใส่ลม
ลองของใหม่ค่ะวันนี้
ลมเขานี่
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวดั้มซิ่ง วัยรุ่นขับเฟือง
สายมันสั่นพวกหน่อยเนาะ สั่นอยู่เลย
ไปยำลืมมึง
เออ มันต้อง
จะว่ามันสั่น
มันเอาขึ้นไปทำอะไรได้เลยเนาะมันต้องเอายาวๆขึ้นไปเนาะ
วางขันใส่
ลองก่อน แล้วค่อยไปอ่านมาใหม่
จะผ่านบ่
ผ่านบ่
บ่ผ่านก็โยกเอา ไปกัน นี่เขาอ่ะ
มันอัดไปหอดสายมันเลย
ลองหมด
ตำหมด อัดรอน้ำกันเลยเฮาที่แรกนั่น
มีจีรีอยู่ปะ
ระเบิดป่ะนี่ ระเบิดนี่เท่าก่อนมวยอยู่นางไก่ป่ะนี่
บอกเด้อ จะบีดเต็มหนาเลย ข้าทิ่มประตู
ชอบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมกลัวเลยไปยังไงวะ
มันบ่ได้ใส่เพชรเชอหลายปานนั้นเลย
มันแห้งโคตรเลยมึง
รอน้ำรอน้ำรอน้ำเบารอน้ำ
จะอัดตรงนี้เลย
กดเท่เดียวเหรอ
มันแห้งไป
แต่ขนาดเป๊ะ
มันบ่ได้ปะใช่ไหม
เบอร์ยัง
12บ่
12
ใส่เป็นบละเฮ้ย มึงจะไปปล่อยป้ายไว้เต็มรถเด้อ
เออปล่อย
พอดี
ใส่ขันน้ำนวลเนี่ย
เพราะมันลื่น
ให้มันลื่น
เบาหาไปทั่วทีบมื้อนี้
หมุนน็อตแท็กขาดไปเลยโอ้
เออ
หมุนขาดไปโตนี่ไง
โอ้ยธรรมดาบ่ได้มาหมู่บ้านนี่แรงดีไปตะนาย
มึงบ่เหี่ยวออกลงว่ามึงบ่เหี่ยวออกเนี่ย
ไม่ใช่
มึงจะตัดตัวแดงออกจังหน่อยแล้วมึงก็ต่อเข็มขัดยังบ่
มันก็ตัวเก่าเนี่ย
เออ
สายแดงอยู่สูง
เนี่ยอยู่หมองทางอย่างเงี้ย สายยังบ่วะ มึงเอาสายยังก่อน
ไปสู้อยู่เลย
โอ้ยคือแปดแห้งแท่นั้น
มันบ่เข้าเลยวะ
นี่หมองทางไหม มึงตัดออกจังหน่อยหนึงก็ได้ก็แต่มันเสียบสายเลยนะ
อ๋อทุกสายนี่สามทาง
เออ แล้วก็ต่อสามทางมัน เนี่ยไปได้สามทางสองตัวคน
เสียของอ่ะ
กูหยิบเร็วกว่ากูซื้อมาอยู่ไหนวะ
ตัวเอามีดไอ้ตุ้ย
เกี่ยวทำไรหรอกแกมันบ่ดัง แกบ่ดังเกี่ยวอะไรเนี่ย
เยี่ยมมึง
ตัดรถถังลูกหนึ่งก็ได้เรื่อง
ผีบ่ตื่นเนาะ
หาแต่มีเรียนเลย
ครบทุกตัวด้วยนะหนุ่ม
กบเลยเว้ย เป็นลืมเลยนะมันบ่
อืม
คืออัดเนาะ
หรือคืออัด
เออดูอยู่ในหัวอัดนี่
ว่าอัดตุ้ย
เขาบ่เขา
เอากระเบื้องกระหูตัวล่ะ
ตุ้ยเอามีดไหน
วันนี้พร้อมออกเกี่ยวค่ะ
มีด
ใจ
3 ไร่
ไกลเลยวะ
ไม่ใช่เขาได้ยุ่งไม่ไกล
เดี๋ยวจะเอาเพชรเจริญออกไปเกี่ยววันนี้แหละค่ะอัดจระวีก่อน ท่อไม่มีนะคะไม่ต้องใส่
เร็วๆครับเร็วๆฝนจะตกแล้วค่ะเร็ว
ดิบๆไปเลย ตกไม่กลัวค่ะเกี่ยว ผ่าฝนไปเลยค่ะ ท่อนี้ยังไม่เสร็จ ไม่ต้องใส่ไปเกี่ยวเลยค่ะ ก็ขันใส่ท่อยังใส่เงียบๆเลยเนาะ ใช้หลายแปดเลย
ต้องเอาอีกตัวหนึ่งสามทาง
เดี๋ยวยังฮิโม
สามปึกอะ
ฮิโมเดี๋ยวยัง
โอ้ทำไมวะ
เขาบ่เขานะครับคุย เขาจะเสีย
เอามีดมากเลยตัวเป็นกันไกล
มีขัน
เขาอยู่ มันก็กดแค่เดินบดออก
ตัวเทิงอะตัวเทิงสุดดิ
หลายแห้ง
ไม่เล่งแห้งบอกอาจารย์คือปืด
ไม่อยากใส่
บ่าวอัด อัจจรปี สองคนนี้ทำอะไรเนี่ย
ไฟต่อสาย
ติดแต่ติดแต่ ต่อสายแต่ไม่ดังงานไม่เดินนะ ถ้าสร้างยามาโมกอะก็ยังสิ สิ้นเดือนนะคะสิ้นเดือนหน้า สามไร่สามไร่สามไร่
30 ไร่
น่าจะ10 ไร่แค่นี้เนาะพอได้เอาไปแบบ พอลองคือๆนะคะสามไร่นี่ คือจังสิดน
ทำอะไร
คือจังสิดนมันวะคือจังสิแบบ มันบ่ดนพอสิให้รู้นะว่าจุดใดผ่านบ่ผ่าน
เมื่อพูดตามมาเด้อ
หวังว่าสิบ่ได้คุบตา
มันมีสี่รถสาม ก็เรียน
มีเบิด
เช็คดีๆนะโนม ให้มันจวดเลย อย่าให้มันได้ไปจอดกลางนาอายเขา
ท่อยาง
เปิดจอดตรงนี้
ไม่ยากหรอก
เอาไปจอดหน้าเสียกันลีโคตรเอา
เอา ไปหาอะไรก็ยังมีประวัติอยู่เบิดมืออยู่เด้อมึง
สวัสดี
เฮ็ดนี่มันโค้งมันนี่
อะไร
สี่ไปสี่
เอาไปลีโคตรเอาจะไปจอดกัน
หลีปลาอ้อยเด้อค่ะเสียก็ซุกใส่ปลาอ้อยไว้อย่าให้หมู่เห็น
แล้ว ไอ้เกียร์แล้วสีเดียว
เอากันแล้วแต่มึง
นักเดี๋ยวก็เฮ็ดได้แต่ว่าบ่ถือ
ตัวนี้ไม่ได้ส่งลง
อีหยังอะ
อยู่ทางใกล้ๆนะ
สายสั่นโพด จัก10 เมตรแค่แน่
แค่นี้
แต่มาที่เรา
ตี
เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวอยู่เบาแต่ว่ามันขาดผลเองเบา
ไม่เห็นบอก
เดี๋ยว
พอแม่
ดึงสายลงมาอีก มันไปได้ไกลโพดละ
เป็นทีละโคตรเลยเนี่ย
เห็นแล้วเก็บของข้างเขาให้เบิดนี่ เอาเงินไว้ให้ซื้ออะไรซ่อมต่อ
มันคือบอกรู้แต่ท้ายคลิปแม่ไม่บอกรู้อย่างไร
ป้านันอยากได้ยอดวิวเป็นหมื่นถ่ายคลิปบ่เว้าพอหน่อย กูก็เงิดกันล่ะ
โอ้ยกูรำคาญเว้ย ยืนซื่ออยู่
เพิ่นนั่นว่าทำไมคลิปไม่ขึ้นเลยเพิ่นว่า
มึงหูเปล่าแม่นบ่
คือดาวเกิดเนี่ย
พัดดาผัวนะมันคือเก่งแท้เนาะเก้อ
อันนั้นก็บ่ฮู้จักแม่
นี่ดู มืนตาดู FC นี่ไม่รู้ว่าเรียกอะไร มืนตาดูว่าสิ ยามมันเกี่ยวข้าว มึงมืนตาเบิ่งบ่บักเก้อ อันมึงเกี่ยวบ่หล่อนนั่น ถอยมาใหม่ว่าสิ ด่าเป็นตัว เกี่ยวดีงานเราเยอะ เกี่ยวไม่ดี ปีหน้าเราไม่ต้องไปเกี่ยว <laughs> เข็มขัด มีเข็มขัดไหม เอาใส่หม่องนี้เลยบ่เนี่ย เอาตัวถังเก่ามันตัวนี้ ถังใหม่พันสิใส่แม่นบ่
บ่
กลัวแล้วซื้อมาบ่ได้ใส่แล้วนี่ บ่มีเวลา
ใส่คือเก่าเลย บ่ต้องใส่
สิไป
ใส่บ่นั่น
นี่ ไม่ถูกใจให้บอก
ลั่นแน่นอน
อยากให้เกี่ยวไร่เท่าไหร่ว่ามา <laughs> อยากหัว อยากหัว เดี๋ยวเจอกันหน้างานค่ะ FC ค่ะ บ๊ายบายค่ะ